ถ้าเจ็บคอแล้วต้องลงเสียงจะต้องทำยังไง นี่คือผลงานลงเสียงของผมนะครับ ตอนที่ผมเป็นโควิด Outlander PHEV ชาร์จไฟได้ขณะขับ ธรรมดาโฆษณารถแบบนี้นะครับจะต้องลงเสียงที่สตูดิโอแต่เพราะตอนนั้นผมไม่สบายนะครับผมก็เลยลงเสียงที่บ้านเลยครับวันนั้นสนุกดีครับดังนั้นคำตอบนะครับก็คือว่าลงเสียงได้ครับตอนที่ไม่สบาย แต่มันเจ็บปวดมากเลยครับลมมันจะไปสะกิดส่วนคอที่อักเสบครับแล้วมันก็จะทำให้ไอดังนั้นวันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคที่ช่วยในการลงเสียงตอนที่ไม่สบายนะครับอย่างที่หนึ่งนะครับสเปรย์พ่นคอเยอรมันคาโมไมล์ครับพอผมเริ่มมีอาการเจ็บคอคันคอนะครับผมก็จะฉีดตัวนี้เลยครับเพื่อที่จะช่วยต้านอาการอักเสบครับไม่ต้องรอให้เป็นหนักครับสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็ควรมีติดบ้านไว้ถ้าคุณเป็นนักลงเสียงมันปลอดภัยนะครับไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่ปรุงแต่งเพิ่มครับตัวนี้สามารถใช้รักษาทอนซิลอักเสบนะครับแล้วก็แผลร้อนในได้แล้วพอผมหายใจเข้านะครับลมมันก็ไม่ไปสะกิดตรงส่วนที่เจ็บครับอย่างที่2นะครับน้ำร้อนผสมกับสมุนไพรจีนนะครับไม่รู้ทำไมนะครับแต่เครื่องดื่มแบบนี้ก็ช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอของผมเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะผมมียีนจีนอยู่ในร่างกายก็ได้ครับแล้วมันเข้ากับพวกสมุนไพรจีนอย่างเช่นหล่อหังกล้วยแล้วก็เก๊กฮวยครับผมและสุดท้ายนะครับผมก็ชอบทานลูกอมตอนที่ผมลงเสียงตอนที่ไม่สบายครับเพราะผมรู้สึกว่ามันทำให้น้ำลายไหลออกมาเยอะนะครับดังนั้นลมที่เข้าไปนะครับตอนที่สูดหายใจเข้านะครับจะไม่สามารถไปโดนส่วนคอที่ระคายเคืองอยู่ได้ครับส่วนเทคนิคการหายใจของผมนะครับตอนที่ไม่สบายก็คือการหายใจทางจมูกช้าๆครับตอนที่เราสูดหายใจเข้าทางปากนะครับมันเร็วกว่าแต่ตอนที่เราเจ็บคอเนี่ยเราไม่ต้องการให้ลมไปสะกิดคอนะครับดังนั้นระหว่างบรรทัดนะครับผมก็ต้องเว้นวรรคหน่อยแล้วก็ค่อยๆหายใจเข้าทางจมูกครับอย่างเช่น The All New เราจะไม่ได้สามารถทำงานได้ใน speed ที่เร็วเท่าที่ต้องการนะครับแต่มันก็จะทำให้ผมไม่ไอก่อนที่จะพูดทุกประโยคครับซึ่งเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากครับและนั่นก็คือ tips and trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่ต้องลงเสียงตอนที่ไม่สบายครับโอเคนะครับ This video was brought to you by Krittone Voiceovers.